พรุ่งนี้แค่แพ็คของเข้าไป แอล ซี เค
แค่คิดได้ตรงแล้วสองสามสองร้อย
ก็มึงใช้เครื่องคิด
สองหมื่นสามพันสอง
สองสรุปยอดค่ะ
พร้อมพูดพร้อมกันสรุปยอดคือ
สรุปยอดคือ
สองหมื่นสามพันสองร้อยบาท
เลขดอกศูนย์ศูนย์เนาะ
รวมกัน
ขอบคุณพี่บีด้วยขอบคุณคุณหนุ่มจีสตาร์
ไม่มีการโกงไม่มีการโกงนะครับ
ขอบคุณพี่ติ้งด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช็ค rate อีกห้า Australian ดอลลาร์
แล้วก็นี่ด้วยถุงถุงเมื่อกี้นี่ด้วย
ค่ะ
อันยังไม่รวมนะยังไม่รวม มากลับบ้านนอนกันอย่างมีความสุข
สองสามสอง
หลับสบายเนาะอ๋อเนาะว่าบุญช่วยเนาะ
ฮะ
ว่าทำบุญแล้วหลับสบาย
หล่อนทำอะไรหลับสบายไหม
บอลลูนอะไรมือสวยไหมจะใส่กระดาษดีๆหน่อย
ไม่ต้องจดหรอกว่าลอกอันนี้ไปเถอะนะจดเดี๋ยวจะรวนเคลื่อนอีกลอกไปเลยลูกดึงไปเลยเออ สติเราไม่ค่อยจะดีกันนะคะพวกนี้
กินยาเยอะ
เอ๊ะหล่อนนะติกินยา ยังไงพวกเราเป็นห้อง Camfrog Missladyboys dot com ทุกคนเรารักกันนะคะน้องบีแม้จะวีนไปบ้างอะไรไปบ้าง
เราทะเลาะกันเพื่อสันติภาพ
ใช่ค่ะวันนี้เราก็มีตำรวจจะเจอ
บางบางวันเราก็เมายาคุม
พรุ่งนี้เราควรจะแพ็คของให้เสร็จไวๆแล้วเรา เออเออแล้วเราจะพรุ่งนี้เราจะทำการแพ็คของเสร็จปุ๊บเราจะเอาเงินพวกนี้ไปซื้อของที่มันไม่เข้าเซ็ตหรือมันตกเซ็ตมามาเติมจากแมคโครแล้วก็มาเติม พรุ่งนี้ถึงบอกว่าเหนื่อยมากเลยไหวไหม
กี่โมงไหมอ่ะแค่ก็ไหวแต่ว่าตอนวันหนูขอทำงาน
ได้ก็เลิกงานกลับมาพรุ่งนี้เริ่มจากหกโมงพรุ่งนี้ใครอยากมาเป็นอาสาสมัครช่วยแพ็คของนะคะเชิญที่หมู่บ้านเซนวิลล่าแฮปปี้แลนด์ เข้ามาได้เลย นะคะพรุ่งนี้คือวันที่ยี่สิบสองตุลาคม
เมียหลวง
มาขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณท่านผู้ชม
เอาเอาเอา
ขอบคุณค่ะ
อาใส่ถุงค่ะ
นี่นะคะสองหมื่นสามพันสองร้อย
จับไว้ก่อนพี่จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
แล้วออฟก็โดนตี โดน
ไม่ไม่ไม่อ๋อแต่มันแลกไม่ได้
เลียบอีเลียบเดี๋ยว
เลียบเลียบ
ทำบุญน้ำท่วมอีดอกทำบุญก่อน
พี่พี่พี่เพิ่ง
ไปบริจาคน้ำท่วม
เอาแล้วนะคะจะปิด
คุณเลียบคุณเลียบจะเติม
คุณเลียบนะคะรองอันดับรองอันดับสองมิสเอซีดีซี
เมาใช่ค่ะ
อีดาว
กับช่างที่ทำหัวโชว์ได้รส
นี่ไงนั่งหัวอยู่ข้างใน
จริงเหรอ
วางอยู่เต็มหล่นเลยเต็ม
เดี๋ยวไม่กล้าเข้าทำอะไรกันอีกครับพี่ว่า
ปากกา
ปิดร้าน
อ๋อไว้ไอ้นี่ใช่ไหมสีเพแดน
ปากกามาก่อนเพราะเลียบจะทำเท่าไหร่ดู
ไปโชว์อะไรเพแดน
ยี่สิบบาท
สองหมื่นสามพันสองร้อยเราจะได้สักเท่าไหร่
ก่อน ทำบุญช่วยกระเทยน้ำท่วม
ช่วยกันเลยช่วยคนน้ำท่วมอีดาว
ไม่ช่วย
สองสามสองร้อยเพิ่มอีกสี่สิบบาท
เป็นเป็น
สองหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบบาทค่ะ
เรื่องของห้องเหรอครับพี่
ก็เว็บกับของเราไปที่อะไรไปสีลม
สี่สิบครับ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเท่าไหร่คะ
สี่สิบเป็นสองหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบ
ค่ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบเป็น
สองหมื่นสามพัน
สามร้ อยบาท
นั่นแหละเป๊ะเลยนั่นแหละเป๊ะเลย
ร้อยบาท
จากที่พี่ครีมคิด
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปอันสวัสดีค่ะอันนี้ยังไม่รวมเงินที่ที่มาบริจาคจากพี่ติ้งอาจารย์วรกิจแล้วก็ใครคนแม่ค้าร้านส้มตำแล้วพี่เจนเจนบุญสุนเลิศอีกสี่พันห้า
ไว้
เยอะมาก
บอกว่าติดกล่องอีกยี่สิบบาท
เจ็ดฮะ
ติดกล่องอีกยี่สิบบาท
ประสบความสำเร็จ
เห็นไหมติดกล่องบอกแล้วให้ดูที่
ดูเลยนะดูทุกรุ่นเลยนะ
ติดกล่อง
ฉีกให้หมดเลย
ว้ายหนึ่งบาทสองบาท
เอามาเอามาเอามา
เอาเสร็จเอาเสร็จเสร็จ
เดี๋ยวขยะเยอะเดี๋ยวฉันจะมี
อันอันเนี้ยอยู่ในสองหมื่นสามพันสามหรือยัง
ไม่เกี่ยว
ยังยังยัง
มาจากกล่องอ่ะเพิ่มอีกยี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดอ่ะพูดใหม่เป็น
สองหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบเอ็ดบาท
โอเค
ปิดแล้วนะคะ
สามสี่หนึ่ง
พรุ่งนี้เราจะไปที่ไอซี
ไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะได้ขนาดเนี้ย
โอ้ยแบงค์พัน
พี่ต้องยกกระดาษออกว่ามันจะมีตกหล่นอยู่ในกระดาษ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ยกได้ครับอยู่ห้าร้อยบาท
ไม่มีนะคะไม่มีตอนไม่มีอ่ะ
พี่เอารวมนี่ก็สามหมื่นกว่า
ไม่ถึงสี่พันห้าจะสามหมื่นได้ไง
สติ
อ่ะบวกถ้าสามหมื่นกว่าถ้าสามหมื่นกว่ากูให้ตบ
พี่เอามีตำรวจ
เถียงแล้ว
เมื่อกี้เท่าไหร่สี่พันห้า
เถียงตลอดเลย
น่านเป็นไงน่าน
เป็นเป็น
สอง
เดี๋ยวเมื่อกี้หนึ่งบาทเอาใส่ไปหรือยัง
ยัง
ใส่ไปแล้วตอนแรก
ใส่ไปแล้ว
แล้ว
ก็บวกอีกหนึ่งบาท
เป็นเป็น
สองหมื่นสามพันสามร้อย
สามสิบ
สี่สอง
อืม
สติ
ไม่ไหวคนสวยต้องอยู่บนเวทีคนป่วยต้องอยู่โรงพยาบาลค่ะคนป่วยต้องไปโรงพยาบาล
นี่นะคะ
ไม่ต้องไปโคราชแล้วไปโรงพยาบาล
สองสามสามสี่สองค่ะ พี่ออฟ
เหนื่อยไหมน้องเฟียส
หวย
หวยออกสี่สอง
เดี๋ยวพี่ใครเรียกแท็กซี่เข้ามาเอาของขึ้นรถไม่ใช่
ใจเนาะ
อิ่มใจไหม
ถ้ามอไซค์คงไม่ไหวอ่ะ
โหวีน่ามันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่
มอไซค์ไปเรียก
อ่ะพี่อ๊อฟกลับปิด
เอามอไซค์ไปเรียกเลย
ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเจอกันเริ่มต้นระยะที่ ไอ ซี เค ค่ะ อันนี้ยังไม่รวมเงิน สี่พันห้าร้อย เนาะตรงนี้
ไม่รวมค่ะ
แล้วก็มีในที่โอนมาอีกยังไม่ได้ปิดยอด
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะจะมีกบเลยที่โอนมาอีก
เดี๋ยว สรุปโปร่งใสหน้าเว็บแน่นอนนะคะ
Facebook ติดตามได้ค่ะ
แล้วติดตามตอนต่อไป
ดูกันให้จบ 3 คลิปนะคะเพราะเราจะไม่มีการตัดต่อเลยเราเป็น real time โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่แอล ขอบคุณเอมมี่ ขอบคุณน้องบีน่า ขอบคุณน้องเฟียส ขอบคุณอีบาลูน ขอบคุณพี่ทีทหรือกับพี่ปอนะ แล้วก็ขอบคุณน้องบอล
จะเอาแท็กซี่กี่คัน
คันเดียว พี่ทีทนั่งไปคนเดียว